รู้อยู่แล้วว่าน้อยเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่า
รางวัลที่หนึ่งก็ได้
อ่าใครที่น้อยๆดีน้อยๆดีเลขจะได้ไม่เคลื่อน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่นะครับใครเข้ามาแล้วดูย้อนหลังก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันครับฝากแชร์กันด้วยแล้วกันแชร์แชร์กันเออนะครับผมใครมาแล้วทักทายกันด้วยนะพี่ๆเช้าๆพิมพ์ไม่ค่อยไหวเหรอหรือยังไงจ๊ะพิมพ์มาหาหน่อยได้ยินเสียงเองชัดเจนไหมฝากกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
ที่สองท่านละกัน ท่านน้ำท่วมไหมไม่รู้
มีใครน้ำท่วมไหมตอนนี้ที่พระนครศรีอยุธยาก็
ท่วมบาง
อย่างที่บอกท่วมเป็นบางจุดครับแต่ว่าตรงอาตรงอาสมของเราไม่ท่วมนะเต็มที่ท่านมาเที่ยวมาไหว้มาขอพรมาดูอ่างน้ำมนต์ตัวเลขได้เต็มที่เลยครับเพราะว่า ที่ของเราจะดูดออกตลอดเวลานะครับดูดน้ำออกตลอดเวลาเพราะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องที่น้ำท่วมมาไม่ได้ไหว้ไม่ได้ขอพรไม่ได้นะครับผมไม่ต้องห่วงมาได้เลยนะครับ ที่อยากบอกไปนะครับว่าคนทุกคนที่มาที่อาสมก็อยากจะดูอ่างน้ำมนต์ตัวเลข
ท่านครับ
สวัสดีครับสรุปว่าแป้นพิมพ์เสียกันหมดทุกคนเลยใช่ไหมฮะยี่สิบหกท่านพิมพ์มาหน่อยได้ยินเสียงเฮงๆชัดเจนไหมนะครับช่วงเช้า
รอบนี้เหมือนไม่ค่อยเชื่อ
เออยังไงครับยังไงพิมพ์มาหน่อยจ้าฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าเข้าใจนะอย่างที่บอกเช้าด้วยเราเราไลฟ์ไม่ได้เวลาปกติของเรานะครับเช้าแล้วก็เป็นช่วงสิบสองอ่าใช่ครับเราไม่บอกเราจะมาทีเผลอแบบนี้
สามสิบเอ็ดท่านครับ เช้าเช้า แล้วช่วงเวลา ช่วงสาย
นะครับก็มาดูรีรันเอานะไฟใครใครเข้ามาดูก็กดแชร์ไปเยอะอ้ามาแล้วคุณพี่กาญจนานี่
สี่สิบท่านครับ นี่ไงมาแล้วครับแฟนคลับ
หลวมตัวสวัสดีผมมาแล้วนะครับผมโอ้ยแชร์แล้วด้วย
สี่สิบสองท่าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณพี่กาญจนาครับสวัสดีครับขอให้คุณพี่กาญจนาถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะมาคนที่หนึ่งนี่เป็นไงสวัสดีคุณแพทเนี่ยพอบอกว่าถูกหวยจะสวัสดีกันใหญ่เลยนะครับผมมาคุณแพทสวัสดีครับสวัสดีคุณสิริพงศ์ครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วนะก็นี่อ่างน้ำมนต์ตัวเลขเหมือนเดิมนะครับวันนี้ให้ดูแนวทางตัวเลขเร็วหน่อยนะเพราะว่ามีคนบอกว่าช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้าหาเลขไม่ทันหาซื้อไม่ทันนะเราก็เลยมาบอกเร็วนิดนึงนะครับจะได้ไปหาซื้อ lottery ทันนะครับก็ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ตอนนี้ก็จะให้ดูเลยนะครับว่ามีเลขอะไรบ้างดูกันไปนะช่วงต้นช่วงต้นนะครับให้ดูไปก่อนแล้วเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่ก่อนนะครับ
โอ้
ไปไหว้ปู่ก่อนไปไหว้ปู่ก่อน
เปิดเสางามหนักมากครับ
ตากับคนสาวโอ้เหรอครับหนักมากเลยครับ โอ้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคุณพี่นะผ่านไปได้ด้วยดีอย่างน้อยๆอ่ะก็ดูไลฟ์สดของเจ้าสัวเฮงของเราแล้วกันมีแนวทางมีตัวเลขดูอะไรให้มันสนุกสนานสำราญใจเสียงชัดเจนค่ะโอ้ขอบคุณมากครับแสดงว่าวันนี้ผมว่าเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตมีมีไปผล
ถ้าใครถ้าใครอยากให้ไลฟ์อีกครั้งก็แจ้งมา
บอกมาแล้วกันบอกมาแล้วกันขอช่วงใกล้ๆอีกสักหนึ่งครั้งอะไรก็ว่ามา
อ่าบอกเข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะ
บอกกันมาเยอะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เราทำตามใจแฟนเพจอยู่แล้วนะครับห้าแดงเด่นมากมีคนพูดเยอะนะท่านฤาษีเณรถ้าพุทธคุณก็ท่านฤาษีเณรก็พูดบอกว่า
เด่นมาก พูดคำนี้บ่อยมาก ตัว
ห้าแดงเด่นมากเพราะว่าวันนี้เหมือนสีแดงมันเหมือนแบบ
ชัด
ชัดมากอะต่างจาก เลขอื่นๆนะครับก็แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความชอบนะครับเราไม่บังคับกันย้ำอีกครั้งมีแนวทางดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับเราเป็นแค่แนวทางเฉยๆเราไม่ได้เก็บตังค์เราไม่ได้ขอตังค์จากท่านนะให้ดูฟรีๆขออย่างเดียวกดแชร์ให้หน่อยแล้วก็ช่วยกันเม้นช่วยกันพูดคุยในเพจของเรานะครับคนก็ขึ้นเรื่อยๆนะก็โอเคนะครับ หกเจ็ดสิบ คนก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะว่าเรามาไลฟ์ผิดเวลานะแชร์ให้แล้วนะคะงวดนี้ขอให้โดนตรงๆครับยินดีด้วยขอให้ได้แล้วกันขอให้ได้ขอให้โดนนะครับนะครับ เค เอฟ ซี พี่เฮงนะคะขอบคุณค่ะนะครับไม่เอาแมคโดนัลล์มาด้วยนะคะเออหนูนี่คนนี้ตีตายเชียร์นะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูมากดไลค์กดแชร์กันนะครับเดี๋ยวเราจะไหว้ปู่ก่อนไหม อ่าพี่โคไปไหว้ปู่ไหมหรือว่าเอาเลขอย่างเดียว ไหว้ปู่ไหมเพราะว่าไปไหว้ปู่นิดนึงนิดนึงอยากจะไม่ไหว้นะรู้หิวแล้วสิ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
<laughs> หิวแล้วสิ เช้าๆแบบนี้นะครับการทำงานของเราอาจจะไม่ค่อยโฟล์เท่าไหร่เพราะว่าผิดเวลาการทำงานของพวกเรานะครับมามามาเดี๋ยวเราจะไหว้ปู่เหมือนเดิมนะครับก่อนที่สุดท้ายส่งท้ายเดี๋ยวจะให้ดูอ่างน้ำมนต์ตัวเลขอีกหนึ่งทีหนึ่งนะครับโอเคขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามากติกาของเราเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ไม่เคยที่ที่ผมจะนำไหว้ปู่นะครับเดี๋ยวผมจะนำไหว้ปู่ผมจะท่องคาถาท่องคาถาเสร็จอะไรเรียบร้อยพอผมบอกว่าให้ทุกคนพิมพ์ชื่อแล้วก็สาธุให้พี่พิมพ์ชื่อนะครับสาธุเข้ามาและก็กดแชร์หนึ่งครั้งจะเป็นการช่วยเป็นสะพานบุญบอกต่อคนอื่นแล้วมันจะส่งต่อให้พี่เนี่ยมีโชคมีลาภมีเงินมีทองมีสิ่งดีๆสิ่งที่ท่านปรารถนาทุกๆคนนะอย่าลืมนะครับพิมพ์รอไว้เลยตอนนี้ชื่อแล้วก็สาธุแล้วก็กดแชร์แค่นั้นนะครับรอนะครับเดี๋ยวผมจะนำอขอพรให้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมลึลือลึลือมหามุนีพรหมเมธสวหะสวโหม ข้าพเจ้านายสมบูรณ์ก้องภพถิตาลีเฮงเฮงเชิญยิ้ม คุณพี่สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยครับชื่อและสาธุและกดหนึ่งแชร์ครับ หรือใครจะแชร์มากกว่านั้นได้นะในกลุ่มในเกิมแชร์ได้เลยนะครับชื่อและสาธุครับ ขอให้ปู่ฤาษีพรหมเมธจงประทานพรประทานโชคลาภเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคลาภให้กับคนที่เขากดคอมเมนต์ให้คนที่พิมพ์สาธุให้คนที่กดแชร์ขอให้เขาสมความปรารถนาที่เขาต้องการไม่ว่าจะเรื่องโชคลาภการงานการเงินความสุขความเจริญวาสนาที่ดีขอให้ปู่ฤาษีพรหมเมธจงประทานพรประทานโชคลาภเปิดทิศเปิดทางให้คนที่กดชื่อสาธุและกดแชร์ให้เรานะสาธุ นี่ เอาละครับปู่จะได้ช่วยทุกคนนะ นะครับเหมือนเดิมอ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวเจิมหน้าผากให้นะครับเดี๋ยวเจิมหน้าผากเคล็ดลับของเราเหมือนเดิมนะใครที่มาไหว้ปู่หลังจากไหว้ฟักทองเสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับก็คือถ้าใครเป็นสุภาพสตรีหรือว่าอาจจะยากเรื่องนี้ก็เป็นมือนะครับแตะไปที่อย่างนี้มือซ้ายมือขวาหรือสองมือเลยก็ได้เหมือนปู่เนี่ยเจอมือเราแตะมือเรามือทั้งซ้ายทั้งขวาของเราจะได้เอาไปทำมาหากินรับทรัพย์รับโชคนะครับแล้วก็ไปจับ lottery อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เฮงๆรวยๆนะครับแต่ถ้าของผมผมเป็นนักแสดงเป็นตลกต้องใช้หน้าตาคนดูจะได้เมตตาของเราก็จะใช้ที่หน้าผากเจิมไปที่นิ้วปู่แบบนี้ครับ นี่ แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้ปู่เหมือนเจิมที่หน้าผากของเรานะครับ ก็คนจะได้เมตตานะครับเราไปทำอะไรก็จะได้คนจะได้เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำชูอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเราแบบนั้นนะครับโอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดีจริงๆนะจากที่ดูแล้วนะครับ ใครคอยช่วยรายงานด้วยนะ อ๋อนี่พิมพ์กันมาเยอะแล้วครับคุณ ทองกลอยนะครับ คุณนวลนะครับ
ผมอยากให้จับเลขครับ
จะไปจับที่ไหนดีล่ะเลขคันนี้ตรงนี้มันไม่มีเดี๋ยวคุณพี่ครับมันไม่มีตัวเลขให้จับตรงนี้มีแต่แนวทางของปู่พรหมเมธนะครับผมเดี๋ยว
อืมเหมือนว่าเลขชอบอะไรชอบอะไร
ยัง ครับ เหมือนเดิมโอ้ตอนนี้ทำไมของผมค้างล่ะ
ร้อยท่านครับร้อยเอ็ดท่านครับ
ไม่รู้ดูกันปกติไหม ทุกคนดูได้ปกติไหมครับของผมมันค้างเดี๋ยวผมรอรีใหม่ก่อน
ปิดไวไฟ ก่อนครับ
นี่อ่ะโอเคได้แล้วได้แล้วยังดูได้อยู่นะครับโอเคครับคุณพี่ขอบคุณทุกคนนะครับยังทันนะพิมพ์สาธุสาธุมีต่างชาติด้วยพิมพ์เข้ามาขอบคุณครับขอบคุณนะก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันที่สิบสองนะมาเร็วหน่อยนะครับต้องขอประทานอภัยใครที่มาดูรีรันดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์คอมเมนต์ได้อีกนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะ ย้ำอีกครั้งว่าเพจเจ้าสัวเฮงอาสมฤาษีเณรเป็นเพจของ ทางอาสมฤาษีเณรโดยตรงจะได้รับการอนุญาตให้ไลฟ์สดอ่างน้ำมนต์ได้แค่เพจเดียวนะครับจะ YouTube ช่องอื่นหรือเพจอื่นเราไม่อนุญาตให้ไลฟ์สดเราให้ถ่ายภาพนิ่งได้นะครับแต่เราจะไม่ให้ไลฟ์สดให้ดูอ่างน้ำมนต์สดๆแบบนี้เพราะจะเป็นเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นที่ท่านจะได้ดูแบบไลฟ์สดเพราะนั้นต้องกดติดตามเพจของเราไว้ให้ดีและกดแชร์ฝากกดไลค์กันไปเยอะๆนะครับผมและเพจเนี้ย เจ้าสัวเฮงเนี่ยเป็นเพจของกุมารเจ้าสัวเฮงนะไม่ใช่เพจของเฮงเชิญยิ้มคนเดียวนะครับผมก็เป็นลูกศิษย์และกันเรียกว่าลูกศิษย์รักและเคารพท่านฤาษีเณรก็เหมือนมาช่วยทำนะครับมาช่วยท่านฤาษีเณรทำเพื่อให้คนเนี่ยเป็นสื่อกลางและกันนะ